กลับมาต่อตอนที่ เจ็ด นะครับ กับชุดวิดีโอสอนการเขียนแบบ สอง มิติในโปรแกรม Layout สองพันยี่สิบ นะครับ ง่ายสนุกและมีประสิทธิภาพนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ shape ต่างๆนะครับที่มีทั้งหมดในโปรแกรม Layout สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนประกอบด้วยคำสั่งดินสอนะที่เราเรียนรู้ตลอดมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ Arc นะครับคือเส้นโค้ง ตรงนี้ครับ Rectangle คือสี่เหลี่ยม และวงรีครับนะครับหรือวงกลมนะ Circle นะครับแล้วก็รูปทรงหลายเหลี่ยม Polygon นะครับ คลิกเลยนะตรงนี้ครับดินสอนะครับก็จะมี line กับ freehand นะครับ line ก็คือเส้นตรงธรรมดาธรรมดานี่แหละส่วน freehand ก็คือเส้นอิสระนะครับที่เราเขียนได้นะครับ กดคำสั่ง line นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับที่ปลายดินสอของเราจะมีเส้นกากบาทอยู่นะตรงนี้ครับหรือเครื่องหมายบวกนะ ตรงนี้นะครับเรียกว่า snap ครับคลิกขวานะที่ปลายนะครับนะปลาย cursor ของเรานะ ก็จะมีคำว่า object snap แล้วก็ grid snap นะครับเราเรียนรู้มาแล้วนะ object snap grid snap นะตอนนี้ผมเปิด grid snap ไว้นะครับมันก็เลย snap ไปตาม grid นะครับทั้งหมดนะครับโอเคนะครับ วิธีการคืออย่างนี้ครับก่อนจะสร้างนะครับดินสอนะครับ ให้เราไปตรวจสอบก่อนว่า shape ของเราเป็นยังไงบ้าง ฝึกนะครับ ทำเป็นระเบียบนะครับ ไปที่ shape style ถูกไหม จากนั้นสังเกตนะครับว่า fill ของเราเปิดอยู่และ stroke เปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ในขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ทุกคนปรับข้อมูลก่อนนะ ว่าต้องการ shape style แบบไหนครับ ผมไม่เอา fill และผมปรับ shape style นะครับของ stroke เนี่ยให้กลายเป็นเบอร์หนึ่ง เส้นจะใหญ่ขึ้นนะครับ หรือปรับอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ โอเค เมื่อปรับแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะแปะเมาส์ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะ จะสังเกตเห็นนะครับ ทุกครั้งที่เราแปะเมาส์ไว้นะครับ หรือปลายดินสอของเรานะไว้ตรงมุมนี้ครับ มันจะบอกพิกัดครับ ถ้าเราดูที่ล่างขวาตอนนี้นะครับ พิกัดของเราคือ สิบ มิลกับ สิบ มิลครับ ดังนั้นเองนะครับ ตรงนี้ครับ จุดนี้คือจุด สิบ สิบ ครับ ตรงนี้ครับคือจุดอะไรครับ ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมครับ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ ถ้าไปดูนี่ครับ มุมนี้ นะโอ้ snap ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ครับ snap ก็ประมาณ สี่สองศูนย์ คูณ สองเก้าห้า เห็นไหมครับ นี่คือขนาดหน้ากระดาษของเราคือ เอ สาม ใช่ไหมครับ ดังนั้นเองบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ มันมีจุดพิกัดอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์ บริเวณนี้นะครับคือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ บริเวณนี้นะคือ ศูนย์ ศูนย์ และบริเวณนี้ครับก็คือ นะระยะของหน้ากระดาษของเราครับนะครับอ่ะเราวัดได้เลยครับ กดดินสอครับ จับที่ปลายตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วลากมาช้าๆครับ เห็นไหมตอนนี้กระดาษของเราด้านนี้ก็ยาว สี่ร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับ อ่ะด้านนี้บ้างครับ สองเก้าห้า ดังนั้นนี่คือระยะจริงๆนะครับ บนกระดาษของเราคือนะครับ สองเก้าห้า คูณกับอะไร สี่สองศูนย์ โอเคโอเคไหมครับ อันนี้ easy and fun นะ หลักการง่ายๆนี่คือหน้ากระดาษของเราครับ โอเค ผมจะลองลากเส้นครับ คลิก ในขณะลากไปนะครับ มันจะมีระยะบอกเราครับว่าระยะเท่าไหร่ครับ เห็นไหม นี่นะครับ อ่ะผมพิมพ์ระยะเลยนะ ขนาดนะครับ เอ่อสองร้อย enter เมื่อกด สองร้อย enter นะครับ เราจะได้ระยะเท่ากับ สองร้อย มิลนะครับ ซึ่งคำสั่งตรงนี้ครับ dimension ครับ คลิก เราสามารถที่จะวัดได้เลยทันทีครับ ว่ายาวเท่าไหร่ เห็นไหมครับ สองร้อย มิลหรือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเรียนรู้ dimension อีกทีนะครับ นั่นความหมายคืออะไร ความหมายคือในขณะเราลากดินสอนะครับ เราสามารถกำหนดได้เลยครับว่าต้องการเท่าไหร่ครับนะอ่าแต่สังเกตเห็นนะครับว่าเราสามารถจะพิมพ์ได้เลยนะ เจ็ดสิบ ครับ enter เห็นไหมครับ แปดสิบ ครับ enter แล้วก็ตรงนี้ครับ พิมพ์ได้เลยครับ เก้าสิบ enter แล้วก็ลากมาชนกันครับปึ๊บ เห็นไหมง่ายไหมครับ และนี่แหละเหมือนกับ SketchUp เลยครับ ซึ่งถ้าเราวัด dimension ครับ เห็นไหมครับว่าคล้ายกับ SketchUp เลยนะนี่ ศูนย์จุดแปด เห็นไหมครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด เห็นไหมครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นง่ายๆนะในการเขียน shape นะบนโปรแกรม Layout สองพันยี่สิบ นะครับ ขนาดแน่นอนทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารู้สเกลอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้นะ ไปทีละ step นะครับ โอเคนะครับ ที่ Dimension นะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ เดี๋ยวเราจะเรียน Dimension ละเอียดอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วกด Dimension หนึ่งตัวครับ ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ และให้เรานะครับมาที่คำสั่งนะครับในส่วนนี้ครับ เรียกว่า Dimension Style ที่ Dimension Style นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ละเอียดอีกทีนะ ให้เรามาดูบริเวณนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ครับ เป็นมิลลิเมตร และ Position ครับ เปลี่ยนได้นะ มีทศนิยมหรือเปล่าครับ ไม่ต้องมีนะ และตอนนี้สังเกตนะครับว่าชิ้นงานของเราตอนนี้จะออกว่า สองร้อยมิลลิเมตรเห็นไหมครับ เราสามารถดูดได้ครับ จะได้ไหมสไตล์ครับ ดูดได้ใช่ไหมคลิก คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เท ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บครับ และนี่แหละครับคือหลักการนะในการทำงานนะครับของโปรแกรม Layout ครับ เราสามารถกำหนดระยะแน่นอนได้นะครับ อันนี้คือสเกลนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะ อันนี้สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ย่อเลยนะครับ โอเค อีกทีนะดูนะยกอย่างเช่น กดคำสั่งดินสออีกครั้งนึงครับ ก่อนจะกดดินสอครับ มาที่ Shape Style ก่อน เลือก fill fill สีอะไร fill สีเหลือง เห็นไหมครับ ปิด color ไป พับพับหน้าจอไปครับ stroke เบอร์อะไร เบอร์จุดสี่มาได้แล้วครับ คลิกลากนะครับ พิมพ์เลย หนึ่งร้อย enter หนึ่งร้อย enter โอเค ในช่วงสุดท้ายนะครับ เราสามารถลากมาช้าครับ แล้วให้มัน snap ได้เลยครับ อย่างนี้นะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าคลิกก็ได้ครับ เออ ไม่ต้องพิมพ์ค่าตัวนี้ไม่ต้องคลิก คลิกเลยครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชนกันตรงนี้ เห็นไหมครับว่านี่คือหลักการเบื้องต้นนะในการทำงานนะ ซึ่งมันง่ายและสนุกจริงๆครับ ต่อไปครับมาดู freehand ครับ นี่คือ freehand ครับ คลิก freehand นะปึ๊บ ก็คลิกค้างไว้แล้วก็ลากเลยครับ โอ้โห easy and fun นะครับ นี่ชนกันจึ๊บเรียบร้อย แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้ามีเส้นเกินใช่ไหม เราก็สามารถใช้คำสั่งมีดครับ นะเราเรียนรู้แล้วนะ มีดตัดครับ ตรงนี้ ปึ๊บ จากนั้นมาใช้คำสั่งยางลบครับ eraser นะครับ ลบทิ้งไป ตัดไม่ดี ตัดไม่ดี เอาใหม่ใหม่ undo ก่อนนะครับ ใช้มีดตัดครับ ปึ๊บ อ่ะ ตัดตรงให้ให้โดนนะ นี่ ตัดตรงนี้ครับ ตัด ตัด ตัดนะ เมื่อตัดแล้วปุ๊บ มันก็จะมีเส้นให้เรา อ๋อ ทำไมตัดไม่ได้ หรือเส้นมันไม่ชนกัน เอาใหม่ ค่อยๆตัดครับ อ่ะ ได้ละ ก็ใช้ยางลบครับ ลบ ลบทิ้งไปเส้นนี้ แล้วก็ลบตรงนี้ไปครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยทันที ง่ายไหมครับ เอาละครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นนะ ในการใช้คำสั่งดินสอนะครับ ดินสอมีสองอย่าง เส้นตรงกับ freehand ครับ เดี๋ยวตอนต่อไปครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่ง arc กันนะครับ